ก็ดึงออกมาเนี่ยออกมานะ นะ ออกได้ไหมจากร่างเขาเขาให้มาทำเพื่ออะไร ต้องการอะไรจากผู้หญิงคนนี้ พูด ผี ผีครับ เจ็บก็ออกไปผีจ๋านะไปเลย นี่ถ้าเกิดไร้บ้านเดียวนี่วันนี้เสร็จไปนานแล้วนะเออเอาคลิปไว้ก็ดีเหมือนกันนะ ออกไม่ออกครับ นับหนึ่ง นับสอง นับสามออกไม่ออก ออกไม่ออกครับ ออกไหม เฮ้ย ออกไป เฮ้ยเขาต้องการอะไรจากร่างนี้ไหนบอกสิ บอกหน่อยผีจ๋าฮะ ถ่ายหน้าถ่ายอะไรเขาเห็นก็ได้หญิงเอ๊ะ เออเอาหนักเลย อืมเขาต้องการอะไรจากเจ้า ไหนพูดสิ